สวัสดีค่ะทุกคนค่ะทักทายกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะกำลังเดินรอบๆเมืองค่ะวันนี้พาทุกคนชมเมืองอีกแล้วจ้า วันนี้พี่ชายพ่อใหญ่กับพี่สะใภ้มาเยี่ยมนะคะก่อนที่โตโต้กับพ่อใหญ่จะไปไทยค่ะพาเขาเดินรอบๆเมืองนิดนึงแล้วค่อยจะไปกินอาหารเที่ยงด้วยกันที่ร้านอาหารนะคะ ร้านตรงนี้เป็นของแพงนะคะแต่เขาจัดสวยมากค่ะทุกคน เขาจัดหน้าร้านช่วงเดือนเทศกาลนี่สวยมากนะฮะ นี่แหละค่ะเดือนเทศกาลเยี่ยมยามกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงก่อนโตโต้จะไปไทยกัน 2-3 เดือนนะคะ ใครอยากมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมกันได้ราคาช่วงนี้นะคะอากาศวันนี้ก็4 องศาได้นะคะแต่มีแสงสว่างแสงแดดแต่แดดไม่ร้อนหรอกค่ะขอให้มีแสงสว่างก็พอทุกวันนี้ลุ้นไปกับแสงสว่างค่ะ พากันเดินช้านะคะพ่อใหญ่กับพี่ชายนู้นอยู่ไกลๆนู้นค่ะ นั่งคุยในบ้านบ้างนอกบ้านบ้างนะคะ อาทิตย์หน้าก็ได้เห็นเมืองไทยแล้วค่ะ ก็จะถ่ายคลิปวิดีโอเมืองไทยเราให้ทุกคนได้ชมกันนะคะพี่ชายพ่อใหญ่ค่ะกับพี่สะใภ้กำลังเดินมาค่ะ วันนี้ผู้คนในเมืองก็คึกคักนะคะช่วงนี้ก็บ่ายโมงมาได้แล้วค่ะ คนเยอรมนีจะมาเยอะมาก 4-5 จังหวัดแถบชายแดนเมืองโตโต้นะคะห่างกันแค่ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ วันนี้มีตลาดนัดใหญ่ใจกลางเมืองด้วยนะคะ ตลาดคริสต์มาสค่ะทุกคนด้านหน้าจะพาทุกคนชมตลาดคริสต์มาสนิดหนึ่งนะคะ ตามกันไปเรื่อยๆนะคะ พาชมตลาดคริสต์มาสนิดหนึ่งค่ะ เป็นตลาดเล็กๆนะคะสำหรับฮอลแลนด์ก็ไม่ได้จัดใหญ่ค่ะ ตลาดนัดคริสต์มาส สุดถนนเส้นนี้เลยค่ะ ของขายก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เขาเพิ่งเริ่มนะคะ ทุกคนเพิ่งตั้งตลาดนัดคริสต์มาสวันนี้ค่ะ ตามชมตลาดกันไปเรื่อยนะคะ ฮัลโหล ตามกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนพ่อใหญ่กับพี่สาวเขาเดินเร็วมากกับพี่ชายนะคะ จะพาทุกคนไปชมลานสเก็ตนะคะ เขาตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ลานสเก็ตน้ำแข็ง รอบๆโบสถ์ใหญ่โบสถ์เก่าใจกลางเมืองนี้ค่ะ จักรยานเยอะที่ไหนคนเยอะที่นั่นวันนี้เป็นวันที่จักรยานเยอะคนมาเมืองเยอะนะคะ ประเทศแห่งจักรยานค่ะเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะ พาวนไปดูลานสเก็ตด้านหน้าสิ ย่านร้านอาหารคาเฟ่นะคะทุกคนค่ะ ด้านในนู้นเขาก็ขายเครื่องดื่มอาหารการกินเหมือนกัน ตรงลานสเก็ตนะคะ ล้อมรอบด้วยผ้าใบเพราะว่ามันหนาวนะคะ วันนี้ก็ 4-5 องศาเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวพาวนไปดูเด็กๆเล่นสเก็ตน้ำแข็งสิ โอ้สเก็ตน้ำแข็งเริ่มแล้วจ้ะ เริ่มแล้วจ้า โอ้ เดินกันต่อก่อนค่ะทุกคนค่ะ เดินกันต่อก่อนค่ะ เดินรอบเมืองไปด้วยกันเรื่อยค่ะทุกคนค่ะ รอบเมืองไปด้วยกันค่ะ ชมความงาม การประดับเมืองประดับห้างร้านช่วงเดือนเทศกาลนะคะ ต้อนรับแขกด้วยการเดินรอบๆเมืองค่ะ วันนี้ ด้านหน้าที่ทุกคนมองเห็นอยู่นี้คือโบสถ์ชาวยิวนะคะ โบสถ์ใหญ่มากค่ะ โดมใหญ่จริงๆ แต่ก่อนชาวยิวอาศัยอยู่แถวนี้ก็เยอะมาก แถวเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่นะคะ เขาก็จะเปิดให้เข้าชมบ้างเป็นบางครั้งหรือว่าวันสำคัญนะคะ พาพี่ชายพ่อใหญ่หาเดินรอบเมืองก็จะได้ชมนู่นชมนี่ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ เดินไปเดินมาก็มาถึงหน้าสถานีรถไฟค่ะทุกคน โอ้ตำรวจสแตนบายเยอะมากนะคะ หน้าสถานีรถไฟ ด้านข้าง ก็เป็นสถานีรถทัวร์ค่ะ ใครจะไปต่อรถทัวร์สายไหนก็รอตรงนี้เลยนะคะ สถานีรถไฟอยู่ด้านบนค่ะ จักรยานก็จอดแถวนี้ค่ะ จักรยานเต็มอาคารนี้เลยมีแต่จักรยานล้วนนะคะ พาพี่ชายพี่สะใภ้พ่อใหญ่หาเดินชมเมืองค่ะ จะได้เห็นทุกมุมของเมืองค่ะ ส่วนด้านหน้านู้นก็ตำรวจกำลังเดินกันเป็นขโยงโขงเคลงอย่ามาจับอีฉันนะฮะ รถตำรวจฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สถานีรถทัวร์ก็ทางนู้นค่ะออกจากรถไฟก็ต่อรถทัวร์ได้หรือว่าจักรยานได้แล้วแต่คุณจะเลือกไปนะคะ สถานีรถทัวร์ก็ติดกันกับสถานีรถไฟค่ะ ตำรวจก็มาดูความเรียบร้อยถ้าใครออกจากรถไฟรถทัวร์ ถ้าน่าสงสัยเขาก็ตรวจค้นเลยนะคะ ตรวจบัตรตรวจอะไรเลยค่ะอันนี้คือทางขึ้นไปสถานีรถไฟค่ะ เดินไปเดินมาก็มาเจอรถไฟกำลังมาจากเยอรมนีนะคะ รถไฟจากเยอรมนีกำลังมาค่ะ วนไปวนมาก็เข้าตลาดนัดอีกแล้วจ้ะตลาดนัดคริสต์มาสอีกแล้วค่ะ ได้ยินว่าเขาตั้งเฉพาะวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ด้วยก็ไม่รู้นะคะทุกคน ของขวัญของฝากต่างๆค่ะ ตลาดนัดคริสต์มาส มีถนนสองเส้นล่ะค่ะที่ตั้งนะคะ เลาะเมืองวนไปนะคะด้านนู้นด้านนี้พาทุกคนชมรอบๆเมืองอีกแล้วค่ะจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ดีกว่านั่งคุยแต่ในบ้านอย่างเดียวค่ะ ชมตลาดมัสคริสต์มาสเล็กๆของเมืองโตโต้นะคะ ของขายก็โอเคอยู่ค่ะ กำไลมือต่างๆนะคะ ฮัลโหล เดือนเทศกาลค่ะ เซนตาคลอสนั่งอยู่นู่นค่ะ เดินเดินเดิน วนกันไปส่วนมากก็ของประดับ ตามบ้านแหละค่ะที่เขาขายกันนะคะ ของประดับบ้านทั้งนั้นเลยสำหรับตกแต่งช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ฮัลโหล
Is altijd berk of niet?
Nee, berk, een wilg. Een,
Ja, dat
เดินวนเมืองไปมาก็มืดแล้วค่ะทุกคนค่ะ มืดแล้วจ้า 4 โมงครึ่งมืดตึ๊ดตือแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้วค่ะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีจ้า หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะพาวนรอบๆเมือง1วันนะคะ